ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมี แล้วก็ความหนาวเหน็บของอากาศ หน้าหนาวทางยโสธรพี่น้องผม มาพบมาพ้อกันตอนนี้ก็ตกแล้วละประมาณตี 4 แล้วพี่น้องผม เมื่อยแอ่แลพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่ว่าสิเป็นงานศพแหน่ เลือกตั้งแหน่พี่น้องผม มันก็ทรมานเนาะพี่น้องเนาะ เลือกตั้งแล้วผ่านไปเมื่อคืน ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะ และขอแสดงความเสียใจกับผู้แพ้เด้อพี่น้องเด้อ มันเป็น เขาเอิ้นว่ามันเป็นเกมชนิดหนึ่งเด้พี่น้อง การเมืองท้องถิ่นนี่ เป็นเกมการแข่งขันชนิดหนึ่ง มีผู้แพ้ มีผู้ชนะพี่น้องผม แล้วก็ให้มีผู้อภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ชนะเฮาก็ตั้งใจเฮ็ดงานต่อไป ได้เข้ามามีโอกาสรับตำแหน่งจากพี่น้องประชาชนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนผู้แพ้ก็ขอแสดงความเสียใจนำ ไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็กลับมาแข่งขันใหม่ คันยังสู้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาว่ามีฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ทั่วประเทศโดยหลักการเดียวกันพี่น้องผม หลักการกระบวนการการเลือกตั้งมันจะเป็นแนวนี้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ส่วนเฮาก็ไปหาเวือกระโพกใส่หนูกันพี่น้องผม หมานบ่หมานอีกเรื่องหนึ่ง ไม้นี่บ่าวมีบอกแล้วครับ รถประมาณเกือบ 10 กิโลพี่น้อง ทุกมื้อบ่าวมีต้องมาเพื่อพี่เพื่อน้อง พี่น้องผม ไปลุยกันเลยครับ ก็สิว่าบ่าวมีมีแต่น้ำลาย
ของสวยๆ งามๆ พี่น้อง ของสวยๆ งามๆ พี่น้องผม เป็นสิ่งที่หาเบิ่งบ่ได้ครับ จากช่องบ่าวมีช่องเดียวเด้อพี่น้องเด้อนี่ จากช่องบ่าวมีช่องเดียวครับ เป็นจั่งใดพี่น้องผมครับ ผมพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องผม มาพี่น้องมาหาเวือกระโพกใส่หนูกัน ไปแล้ว บินไปแล้ว บ่เป็นหยัง ไปลุยกันพี่น้องผม บ่าวมีสิบอกเด้อครับเด้อ บ่าวมีห้อยเหยื่อไว้นี่ ห้อยเหยื่อไปอ่อยหนูไว้นี่ แต่มีคนมาเอาแล้วพี่น้อง นี่ บ่าวมีห้อยไว้นี่ มีคนมาเอาไปแล้ว ก็บ่ว่ากันครับ แสดงว่าบ่ได้มีบ่าวมีผู้เดียว นี่แหละครับ การหาอยากหากิน แต่บ่ควรสิเอาของผู้อื่นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นเหยื่ออ่อยหนูของบ่าวมี บ่าวมีก็บ่ได้คิดว่าต้องการให้ไผ เพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณมาเอาไปแบบนี้ มันก็บ่เหมาะบ่สมบ่ควรแม่นบ่พี่น้อง <laughs> บ้านเมืองเฮา มันเป็นแนวนี้ล่ะพี่น้อง ผมจักสิแก้สิไขจั่งใด เห็นหยังก็เอา กะลาเหยื่ออ่อยหนูก็ไปเฮ็ดเองนั่นตั่วพี่น้อง สิมาเอาของบ่าวมีเฮ็ดหยัง ตาย เอ้า น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง ไป บ่าวมีตลกแหม จั่งซี้ก็ลัก ลักไปเพื่ออิหยัง ข้าวอ่อยหนูก็ลัก ตาย ชีวิตมนุษย์มนา อิหยังพี่น้อง อิหยังพี่น้อง เดี๋ยว บ่าวมีขอเบิ่งก่อน บ่าวมีขอเบิ่งก่อน น่าสนใจพี่น้องผม น่าสนใจ โอ้ย พี่น้อง บักใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่ หนูใหญ่ หนูยักษ์ หนูยักษ์ เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้องเบิ่ง กัดแข้ว กัดแข้ว หนูขนแดงบ่ อุ้ย บักยักษ์พี่น้องผม บักเอฟ บักกิโลพี่น้องผม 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 เบิ่งเอา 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 โอ้ พี่น้อง ไซส์กิโลอีกแล้วพี่น้องผม ไซส์กิโลอีกแล้วนะพี่น้อง ไซส์กิโลอีกแล้วพี่น้องผม ครับ ไซส์กิโลอีกแล้วพี่น้องผม หนามก็หลาย หมานสุดยอดพี่น้องผม หมานสุดยอด เอา มันขัดกอไผ่พี่น้องผม มันขัดกอไผ่เนาะครับเนาะ มันขัดกอไผ่ เดี๋ยว เอาไปปลด แน่ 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 โอ้ มันคากอไผ่พี่น้อง เดี๋ยว เฮาสิเอาจั่งใดพี่น้อง กับหนูตัวนี้มันเอายากเด้อล่ะ ครับ มันเอายากกับหนูตัวนี้พี่น้องผม มันอยู่กอโจดเนาะครับพี่น้องเนาะ มันก็เลยยากแน่เป็นธรรมดา เดี๋ยว มันต้องหักไม้ไผ่ มันจะมันสิกัดบ่าวมือบ่าวมีวะ บ่ได้ หักบ่ได้พี่น้อง หักบ่ได้เลย เดี๋ยว ค่อยเบิ่งค่อยแยงกันไปเนาะพี่น้องเนาะ สิหักไม้จั่งใดเลยอันนี้ เอาสาแท้ มันสิแจ้งก่อนเด้นี่ ออกมา ออกมา ออกมาบ่เดี๋ยวนี้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ จำเป็นละต้องจับตายพี่น้อง จำเป็นต้องจับตายพี่น้องผม มันบ่ได้ อยู่แถวนี้อีกหลังหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ คล้องหนูเด้อพี่น้อง ว่าหยัง คล้องหนูพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ เดี๋ยวมันไปใส่หลังหนึ่ง โอ้โห นี่พี่น้องผม เอ้า บ่ถืก เฮ้ย หลุด หลุดพี่น้องผม โอ้ เป็นไปได้จั่งใดวะ เป็นไปได้จั่งใดวะ หลุดพี่น้อง พู้นน่ะ ฮอยของ ต้องม้างออก ต้องม้างออก ม้างให้คองมันแล่น เพราะว่าหนูขนแดงสิแล่นกลางเว็นพี่น้อง หนูขนแดงสิแล่นกลางเว็น เฮาต้องม้างออก เอา เดี๋ยวขอต่อบ่วงหางหนูขนแดงต่อพี่น้องผม ครับผม คันเบิ่งคลิปบ่าวมีแล้ว พี่น้องสิได้เต็มอิ่มย้อนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่าวมีก็หางหนูขนแดงต่อเลยเด้นี่ นี่ครับ หางหนูขนแดงกันต่อเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผม ใจเย็นๆ นี่นะพี่น้องเนาะ หนูขนแดงสิแล่นนำ มันเป็นหนูใหญ่กว่าหนูผูกครับ มันสิแล่นคล้องหนูผูก เฮาก็ต้องห่างให้มันได้ประมาณนี้พี่น้องผม โอเคเด้อพี่น้องนะ ยามมื้อเช้ามาลุ้นกันต่อพี่น้องบาดนี้ เอา คล้องเสียอยู่ไสล่ะพี่น้องผมบาดนี้ ตาย เอ๊ะ ว่ามันสวย ผมหวังสิได้มาเบิ่งอีกพี่น้อง บ่ามีงง งง งง คล้องหนูเสีย ไอ้บ่แม่นบ่วง บ่ามีหมายอยู่พี่น้องผม ตามที่พี่น้องบอกเด้อครับ บ่ามีหมายอยู่ เนี่ยมันบ่มีทางย่าง เฮาสิไปจั่งใดอะ ฮกกะดอก ว่าอยากสั่นตอกเบิ่งจักหน่อยซั่นเดะ อิหยังพี่น้อง เสียงดังโคกคากอีกแล้วเด้ ว่ามันสิถืกอยู่บ่พี่น้องผม ว่ามันสิถืกอยู่บ่พี่น้องผม ก็บ่มีหมายนะ โอ้ พานซื่อๆ พี่น้อง เดี๋ยว บ่าวมีขออนุญาตในนี้บ่ มันพานอยู่พี่น้องผม เดี๋ยวจัดการ เดี๋ยวมาใส่หม่องเด็ดๆ เลยบาด บักขนแดงเฮ็ดจั่งใดก็บ่รอดพี่น้องบาดนี้ มา สิห่างให้เบิ่ง หนูต่อกับบักขนแดงต่อไปเลยพี่น้องเอ้ย ห่างขนแดงเด้อพี่น้องเด้อ คือบ่นี่ คือบ่ มีจั่งใด น่าสิโอเคอยู่นะ ครับผม โอเคพี่น้องผม ไป เอาอีกแล้วพี่น้องผม เอาอีกแล้ว หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้วพี่น้องผม เดี๋ยวอันนี้บ่าวมียังสิมาปลด เพราะว่าบ่าวมีสิไปวื้อกระโพกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะสิมาปลดเป็นหนูน้อย แต่ว่าก็เอาคือเก่า ฮื้อสิปล่อยอยู่บ่พี่น้อง คันท่านใดอยากให้ปล่อยบอกมาเด้อครับเด้อ ท่านใดอยากให้ปล่อยบอกมาพี่น้องผม จัดไปจวดๆ เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวมาเอา ไปหลังต่อไป เขาก็อ้อยไว้นี่ คือบ่ถืกหนูใหญ่ คือถืกแต่ลูกหนู หลังนี้บ่ถืกผ่าน เอาบ่เป็นหยัง หลังนี้ก็ผ่าน เอาบ่เป็นหยัง ว้าว เดี๋ยวจั่งมาแก้ไขพี่น้อง เฮาไปยามก่อน เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันสวยแล้ว มันแจ้งแล้ว ได้สองแต้มสองตัวพี่น้องผม บักกิโลตัวหนึ่ง แล้วก็หนูน้อยตัวหนึ่ง บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ไปต่อเลยทีเดียวเชียวพี่น้องผม อิหยัง มาดีนกวนใจให้เป็นตะวือกระโพกใส่พี่น้อง ไป บ่ฟังแล้ว อ่ะครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม แจ้งเกินได้พี่น้อง แจ้งเกินได้ แต่ว่าได้บักเอฟตัวหนึ่ง แล้วก็มาได้ตัวนี้ตัวหนึ่ง อำลาพรากจากพี่น้องไปเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงเสมอมั่นเสมอมันคือเก่าพี่น้องผม ขาดพี่ขาดน้องบ่าวมีก็ไปต่อบ่ได้อีหลีนั่นล่ะพี่น้อง ถึงมันสิบ่เป็นตาเบิ่งจั่งใดกะแน่ เป็นตาเบิ่งแน่ น่าสนใจแน่ บ่น่าสนใจแน่กะอย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าลาอย่าล้างจากบ่าวมีเถอะเด้อพี่น้องเด้อ เห็นอกเห็นใจบ่าวมีแน่ ส่วนคลิปฉลองโล่นั่นเป็นโล่ บ่าวมีก็บ่ทันแกะ แต่ว่าคนบอกมาแล้วว่ามันเป็นโล่ในยูทูบน่ะ ก็สิได้ฉลองให้เพิ่นล่ะ เพิ่นว่าให้ติดแฮชแท็ก YouTube Creator Award อีหยังนำ เฮาก็สิเฮ็ดพี่น้องผม แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิเอาอิหยังมาฉลองดี พี่น้องแนะนำมาได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาหนูตัวนี้แล้วก็อำลาพรากจากพี่น้องไปพี่น้องผม หมานอยู่คู่มื้อพี่น้องผม มื้อนี้สองแต้ม บักเอฟกับหนูน้อย ซึ่งถามว่าเอาบ่ เอาพี่น้องผม เอา อย่าว่าบ่เอา บ่เอาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เจ้าของนาเพิ่นบ่ให้บ่าวมีหนีไปไสเลย เจ้าของนาเพิ่นบอกว่าเอาออกให้แน่ว่าซั่น ก็ต้องเอาออก ส่ำนี้ก็เอาพี่น้องผม บ่ได้ว่ากัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอเค